สวัสดีค่ะเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Missus Anna a Happy Lady ค่ะ วันนี้แอนจะพาเพื่อนๆไปเดินเที่ยวที่ตลาดนัดสวนจตุจักรกันนะคะเพื่อนๆในวันสบายๆของบ่ายวันเสาร์ค่ะ ตลาดนัดจตุจักรจะเปิดวันเสาร์และวันอาทิตย์ค่ะ ที่นี่จะตั้งอยู่บนถนนกำแพงเพชรนะคะ ที่เขตจตุจักรที่กรุงเทพมหานครค่ะ ที่นี่เป็นสถานที่ตลาดนัดที่โด่งดังไปทั่วโลกค่ะ ที่ใครๆทั่วโลกก็อยากจะมาเดินเที่ยวที่ตลาดนัดจตุจักรค่ะ ซึ่งถือได้ว่าถ้าใครมาเมืองไทยไม่ได้มาเดินจตุจักรก็เหมือนมาไม่ครบค่ะ ตลาดนัดจตุจักรเรามีสินค้ามากมายหลากหลายทุกชนิดนะคะ ที่นี่มีทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด โครงการค่ะ จะมีงานศิลปะ เสื้อผ้า อาหาร ศิลปหัตถกรรมต่างๆ ทุกๆอย่างทุกอย่างค่ะ ต้นไม้ สัตว์เลี้ยง เพื่อนๆอยากได้อะไรคิดอะไรไม่ออกให้ไปเดินที่สวนจตุจักรค่ะ เรามาทราบความเป็นมาสั้นๆของสวนจตุจักรกันนะคะ เมื่อในปีพศ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด สมัยท่านจอมพลป.พิบูลสงคราม อดีตนายกรัฐมนตรี ท่านมีนโยบายที่ให้ทุกๆจังหวัดจัดตั้งตลาดนัดค่ะ ในส่วนของกรุงเทพมหานครนั้นได้เลือกที่สนามหลวงเป็นสถานที่จัดตั้งตลาดนัดนะคะ ต่อมาในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด พลเอกเกรียงศักดิ์ชมนันท์ อดีตนายกรัฐมนตรีได้มีนโยบายที่จะให้สนามหลวงเป็นที่พักผ่อนหย่อนใจนะคะ แล้วก็ได้จัดงานสมโภชกรุงรัตนโกสินทร์ สองร้อย ปีขึ้นมา ซึ่งทางการรถไฟแห่งประเทศไทยจึงได้มอบที่ดินย่านพหลโยธิน กรุงเทพมหานครจึงได้จัดที่ดินทางด้านทางทิศใต้ของสวนจตุจักรนะคะ ได้ปรับปรุงพื้นที่ให้ผู้ค้าหาบเร่แผงลอยมาอยู่ที่ตรงนี้นะคะ และก็ในขณะเดียวกันก็ย้ายผู้ค้าจากสนามหลวงมาอยู่ที่นี่ค่ะเป็นการทุกอย่างสำเร็จนะคะ ย้ายจากสนามหลวงมาแล้ว ก็ได้ในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ก็ได้ชื่อว่าตลาดนัดย่านพหลโยธิน และมาเปลี่ยนชื่อใหม่เป็นตลาดนัดจตุจักร เมื่อในปี สองพันห้าร้อยสามสิบ จนถึงปัจจุบันค่ะ ไปค่ะเพื่อนๆเราไปเดินเที่ยวกันค่ะ หลังจากเราทราบประวัติความเป็นมาของตลาดนัดจตุจักรกันแล้วนะคะ
วันนี้อากาศเย็นนะคะ ฝนกำลังจะตกค่ะครึ้มๆแต่ขออย่าให้ตกเลยค่ะ เดินสบายมากเลยช่วงเนี้ย อันนี้มี discount มีเซลล์นะคะ มีเสื้อเชิ้ตตัวละร้อย hundred บาทพี่โน ร้านนี้เซลนะคะ สวัสดีค่ะ
แอนเดินผ่านมาก็มาสะดุดที่ร้านนี้นะคะ สิ่งนี้คืออะไรคะ เขาเรียกว่า Dream Catcher ค่ะ Dream Catcher นี่คืออะไรคะ คือตะข่ายดักความฝันค่ะ ประเพณีดั้งเดิมของชนเผ่าพื้นเมืองในอเมริกานะคะ หรือที่เราเรียกกันว่าเผ่าอินเดียแดง มีการสร้างงานหัตถกรรมของชนเผ่าที่เชื่อกันว่าเป็นเครื่องดักราง ดักจับความฝันที่เราเรียกว่า Dream Catcher ซึ่งหมายถึงว่าตะข่ายดักฝันค่ะ หรือเครื่องดักความฝันนะคะ หัตถกรรมอินเดียแดงทั้งนี้เชื่อมาแต่โบราณกาลว่าเป็นเครื่องกรองความฝัน ให้ฝันดีอยู่กับตัวเรานะคะ แล้วก็ฝันร้ายสลายไป ในลักษณะของตะข่ายดักความฝันนะคะ คือจะเป็นห่วงกลมนะคะ และด้านในจะถักทอเป็นตะข่าย ด้านข้างจะประกอบไปด้วยขนนก ลูกปัด หรือเครื่องประดับต่างๆอีกเล็กน้อยนะคะ เพื่อนๆสามารถซื้อเป็นของฝากของขวัญให้กับเพื่อนๆได้นะคะ หาได้ที่สวนจตุจักรนะคะ แอนมีนามบัตรไว้ให้แล้วค่ะ ถ้าเพื่อนๆผ่านไปที่สวนจตุจักร อย่าลืมแวะไปอุดหนุนน้องเขานะคะ อัยดานะคะ อยู่ริมถนนเลยค่ะ เพื่อนๆมองเห็นได้ชัดเจนเลยนะคะ
ร้านนี้เป็นเครื่องหนังนะคะ หนังปลากระเบนค่ะ โอ้ มีจระเข้นะคะ บิ๊กบุ้มเลย ตัวใหญ่มาก ตัวใหญ่มากค่ะ
จากด้านนอกนะคะยังคึกคักสนุกสนานกันนะคะ แต่พอเราลองเข้ามาเดินดูข้างในนะคะ เพื่อนๆร้านค้าแต่ละร้านปิดนะคะ มีเปิดเป็นบางร้านเท่านั้นค่ะ ตอนนี้จตุจักรยังดูเหงาอยู่นะคะ เพื่อนๆ
ร้านนี้จะเป็นเกี่ยวกับของฝากที่เมืองไทยนะคะ จะเป็นทีเชิ้ต ให้เพื่อนๆเข้ามาที่ซอยนี้เลยนะคะ สีดำอยู่ที่ร้อยแปดสิบนะคะพี่
S M L นะ
S M L ค่ะ
ถ้า เอ็กซ์ แอล ก็สองร้อย
S M L อยู่ที่ร้อยแปดสิบนะคะ ถ้า เอ็กซ์ แอล ขึ้นก็ เอ็กซ์ แอล ขึ้น
เอ่อ ถ้าสองสาม X นี่ราคาคนละราคา
ค่ะ ถ้าสมมุติว่าตัวโตขึ้นนะคะ
สี่ X สามร้อยค่ะ
สามร้อยบาท for for four เอ็กซ์แอล
โฟร์เอ็กซ์ แอล
โอ้ยสวยมากเลยค่ะ ตัวนี้สวย so beautiful for four เอ็กซ์ แอล for three hundred บาท for water little size สวยมากเลยค่ะ Exotic ซอยสอง section ยี่สิบหกนะคะ จะเจอพี่คนสวยคนนี้นะคะ เชิญเพื่อนๆนะคะ ใครอยากได้ของฝากกลับบ้านนะคะ ค่ะ
เชิญค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ตอนนี้บรรยากาศที่ตลาดนัดสวนจตุจักรร้านค้ายังเปิดไม่ครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็จะมีเปิดเป็นบางช่วงค่ะ ด้านนอกก็จะคึกคักกันค่ะ แต่พอด้านในก็อย่างที่เพื่อนเห็นนะคะ ก็จะเปิดบ้างปิดบ้างค่ะ ก็จะมีเปิดเป็นบางร้านค่ะ แต่ก็ยังพอเดินได้ค่ะ ไม่อึดอัด แล้วคนก็ไม่เยอะค่ะ เดินไปเรื่อยๆค่ะ ร้านนี้จะเป็นผ้าคลุมไหล่นะคะ ผ้าพันคอผ้าคลุมไหล่ จะเป็นพวกผ้าไหมผ้าฝ้ายนะคะ ราคาไม่แพงค่ะ เนื้อดีมากค่ะ แอนก็ใช้แบบนี้ค่ะ เหมาะสำหรับที่เป็นของขวัญของฝากนะคะ ผืนละหนึ่งร้อยค่ะ หกผืนห้าร้อยบาทค่ะ
เป็นงานอะไรคะพี่
งานสเตเลสจ้าลูกค้า
สแตนเลสนะคะเพื่อนๆสวยมากเลยค่ะ Stainless job you know beautiful สวยมากเลย ผลิตภัณฑ์ใช้ในครัวเรือนนะคะ สวยงาม ที่ครัว ว้าว สวยจังเลย ทองเหลืองแท้ใช่ไหมคะพี่ อันนี้เป็น
ตัวนี้เป็นงานสเตเลสเหมือนกัน
สแตนเลสแต่ว่าทำสีทองเหลืองอันนี้เป็นอ่างล้างมือนะคะ สวยจังเลย
ใช่ค่ะ
เพื่อนๆห้องน้ำเล็กๆ อันนี้ไปตั้งได้เลย อย่างนี้เท่าไหร่คะ
ตัวนี้
สวยมากเลย อ๋อ จะเป็น
อ่ะตัวนี้หกพันหกพันสี่ค่ะพี่
หกพันสี่เราก็ซื้อขาต่างหาก
ใช่ค่ะ
ไม่ถึงหมื่นนะคะ เพื่อนๆเซตนี้ สวยงาม เป็นงานสแตนเลส
โอ้ วันนี้เราจะไปที่บาท
How much one hundred?
hundred twenty bucks.
Get her help her.
Yeah.
<laughs> จะได้ไม่เงียบ <laughs> ช่วยกันช่วยกัน Hundred twenty เพื่อนๆอยากได้อุปกรณ์ห้องอาหารสวยๆหรูๆเชิญที่นี่นะคะจตุจักรเราสวยงามมากเลย เลิศหรูไฮโซมาก <laughs>
สมุนไพรยอดฮิตตอนนี้ในเมืองไทยเรากำลังฮิตนะคะ คือใบกระท่อมค่ะ หลังจากที่กฎหมายปลดล็อกแล้วถ้าจะไปที่ไหนก็เห็นขายตลอดนะคะ ตามข้างทางทุกมุมเมืองเห็นตลอดเลยค่ะ แต่ถ้ามาที่สวนจตุจักรแล้วอยากได้ให้เพื่อนเดินมาด้านหลังนะคะ อยู่แถวร้านมะม่วงค่ะ จะเป็นพวกโซนอาหารนะคะ จะใกล้ๆกับร้านเคบับนะคะ เพื่อนๆ
เจนนี่สวยจังเลยค่ะ Beautiful this is so beautiful. จตุจักรก็ยังไม่เหมือนเดิมนะคะ ปกติจตุจักรตรงล็อกแต่ละล็อกนี่จะเต็มนะคะ ร้านปิดกันเร็วค่ะ ปิดหมดแล้ว ปกติตอนเนี้ยเวลาจะช่วงนี้จะคึกคักมาก ปิดหมดนะคะ
หอนาฬิกาแห่งนี้เป็นสถานที่นัดพบของใครหลายๆคนที่มานัดเจอกันที่สวนจตุจักรณช่วงเวลาหนึ่งนะคะ ตลาดนัดจตุจักรเป็นสถานที่ในความทรงจำของใครหลายๆคน ของช่วงเวลาต่างๆกัน สถานที่แห่งนี้ในสมัยที่แอนเป็นสาวน้อยสาววัยรุ่นนะคะ แอนจะมาแทบทุกสัปดาห์ค่ะ มาเดินกับน้องสาว เราจะมีความทรงจำดีๆกับที่สวนจตุจักรแห่งนี้ และแอนก็คิดว่าเพื่อนๆหลายคนคงจะมีความรู้สึกดีๆเช่นแอนนะคะ สวนจตุจักรก็คือสวนจตุจักรค่ะ เมื่อเวลาผ่านไป เดี๋ยวสวนจตุจักรก็กลับมาคึกคักเหมือนเดิมนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์ให้แอนด้วยนะคะ แชร์ไปให้เพื่อนๆทุกคนได้ชมคลิปดีๆเช่นนี้นะคะ ใครอยู่เมืองนอกหรืออยู่ที่ไหน คิดถึงเมืองไทย อย่าลืมดูคลิปแอนนะคะ แอนจะทำคลิปที่ดีมีคุณภาพออกมาเสมอค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านค่ะ บุญรักษาคุณพระคุ้มครองค่ะ บ๊ายบายค่ะ